คนท้องไม่ใช่คนป่วยสรุปได้ทำงาน ยันคลอดจริงๆค่ะทุกคน
One day with May นะคะวันนี้แบกลูกมาทำงานอีกแล้วนะ
บ่นไปเรื่อยแต่จริงๆก็มีความสุขนะคะทุกคน คือนอกจากทำงานแล้วเนี่ยเมย์ไม่ต้องทำอะไรเลย คือตัวเมย์เมย์ชอบทำงานค่ะทำงานแล้วไม่มีความสุขนะคือถ้าให้เมย์อยู่เฉยๆอะเมย์เครียดนะเรายิ่งท้องเนี่ยคือถ้าให้เราอยู่บ้านอุ้มท้องดูลูกดูตัวเองเฉยๆอะบอกเลยว่าจะไม่มีความสุขแบบนี้ เราแซกนะเป็นแฟนเป็นสามีเป็นคู่ชีวิตที่ดูแลเมย์ดีมากๆมาโดยตลอดค่ะ ต่อให้เมย์ไม่ได้ท้องนะเขาก็ดูแลเอาใจใส่เมย์ดีแบบนี้มาโดยตลอด วันนี้เมย์ก็เก็บ moment the real มาให้ทุกคนดูด้วยนะ แล้วก็สลับสลับไปกับการทำงาน one day ของเมย์ค่ะ
ใช้งานฉันหนักไปแล้วนะ ลูกก็จะออกงานก็ให้ทำ
เออทำทำไปเถอะ หาตังค์เลี้ยงลูกเดี๋ยวลูกออกมาจะไม่ใช้งานเมย์แล้วใช้งานลูกแทน
เกิดเลยเหรอ
เมย์ค้นพบว่าการที่เราต้องอุ้มท้องลูกไป9เดือนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือคนข้างกายของเราค่ะทุกคน ก็คือพ่อของลูกคือถ้าเขาแบบเอาใจใส่ดูแล take care เราดีเนี่ย สุขภาพจิตอารมณ์ของเราเนี่ยก็จะดีมาก ก็แน่นอนค่ะ คุณแม่อารมณ์ดีมีความสุขนะคะ ส่งผลทางตรงให้กับทารกในท้องด้วยเช่นกันค่ะ ต้องบอกทุกคนก่อนว่าตอนนี้คือท้อง8เดือนกว่าใกล้คลอดแล้วใช่ไหมคะ เมย์ก็จะรู้ตัวตัวเองว่างานที่เมย์สามารถทำได้ที่เมย์เลือกทำเนี่ย ก็จะต้องเป็น scope งานที่เมย์สามารถทำไหว ก็จะไม่ได้หนักหนาอะไรค่ะ แต่ท้องมันใหญ่มากใช่ไหมทุกคน คือแบบท้องใหญ่แบบพร้อมออกสุดๆ ลูกดิ้นทีนะ ตัวแม่ก็ตื่นเต้น ตัวพ่อก็แบบเฮ้ยอย่าถีบแม่แรงสิ เดี๋ยวแม่ไม่ไหว เนี่ยเวลามีแซกอยู่ข้างๆเขาก็จะคอยดูแลคอยเอาใจคอยทำให้เราอารมณ์ดีอยู่แบบนี้เลยค่ะทุกคน คือเรารู้จักกันเป็นเพื่อนกันใช้ชีวิตด้วยกันมานานมาก จนวันนี้เมย์ก็กล้าพูดได้เต็มปากนะว่าเมย์ก็ขาดเขาไม่ได้ค่ะ ออกมาทำงานวันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่จะปล่อยหลังคลอดนะคะ เราก็จะต้องถ่ายงานที่มันไม่เห็นพุงค่ะทุกคนดีนะ ช่วงบนช่วงหน้าเมย์เนี่ยยังได้อยู่ค่ะทุกคนคือถ้าไม่เห็นพุงตอนนี้ก็คือจะไม่รู้เลยว่าเป็นคนท้อง เราก็เลยจะต้องเก็บแบบช่วงบนๆนะคะ เดี๋ยวไว้ผลงานเสร็จเมย์จะมาลงให้ดูแล้วกันว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นะสาวท้องแก่ แต่ก็แอบทำงานยากนิดนึงนะทั้งเราแล้วก็ทีมงานค่ะ ด้วยความที่ท้องมันใหญ่มากจริงๆอ่ะท้องแฝดอ่ะ ทุกคนอย่ามาบอกว่าหุ่นดีท้องแล้วตัวเล็ก ทุกคนดูมุมข้างก่อน มันหนามากแก คือฉันทรมานมากตอนนี้ฉันเริ่มยืนแล้วฉันปวดขา ฉันเริ่มแบบรู้สึกหนักท้องแล้ว แต่ก็เอาเถอะอีกนิดเดียวสู้ชีวิตอีกนิดคลอดลูกเสร็จเรากลับมาลุยงานกันอย่างเต็มที่นะ ตอนนี้ก็คือนับวันรอทั้งวันที่แบบเจอหน้าลูก แล้ววันที่จะได้ลุยงานแบบเต็มที่เต็มตัวอีกครั้ง คือคนบ้างานมันก็คันไม้คันมือลูกก็อยากเจองานก็อยากทำอะแกเข้าใจปะ ท้องมาตั้งหลายเดือนรู้สึกชิลๆมาโดยตลอดนะคะ จนมาช่วงนี้แหละทุกคนรู้สึกว่าแบบมันแน่นมันเหนื่อยมันตุตะมันเคลื่อนไหวยาก ไปหมดเลยแก วันนี้ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เสร็จงานถ่ายโปรเจกต์ส่งออกสินค้าของตัวเองแล้วเนี่ยก็มาเข้าร่วมอีเวนต์แม่และเด็กค่ะ เป็นงานแรกเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะ เพราะว่าได้เข้าวงการคุณแม่และเด็กอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ พร้อมกับเจ้าแฝดในท้อง ไม่ค่อยชินเลยค่ะ เพราะมาถึงก็มีแต่แก๊งแม่แก๊งลูกแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกคนเป็นภาพอันใกล้ของตัวเองนะคะ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ดิวแล้วก็แบรนด์ Baby Ru ด้วยนะคะ ขอให้ยอดขายปังๆ ทะลุพันล้านไปเลยค่ะ ถึงบ้านเราก็มาคุยกับลูกต่อนะคะ ตอนนี้ก็คือ
ใครตกลงคิวขา
เขาดิ้นแรงมากวันนี้เขาดิ้นแบบนี้ทั้งวันทุกคน
ใครตกลง
สองคนอะแกคือแบบเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวคนพี่เดี๋ยวคนน้องคือไม่ได้หยุดเลยแบบ
นะ คนบอกโอ้โหโอ้โห จะอยู่
พลังล้นจริงๆค่ะ ลูกแฝดของแม่นี่พูดพากย์เสียงไปก็ดิ้นไปนะเนี่ยไม่ได้เวอร์
ใครจะอยู่ในท้องอีก 3 อาทิตย์
จะได้เจอกันแล้วนะ อยู่ในท้องให้แม่ก่อนนะลูกอีก3 อาทิตย์
โห